รถด่วนจากสวนอัมพรรับไอ้หอยตะลอนเข้าห้องเย็นต่อ ให้อีนุ้ยและอีก้อยสองหนอถอดผ้ารอที่สวนอัมพ
ตามตาดำ
ร จะ2 เดือนนี้แล้ว
ตาแน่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 
โอ้พ่อแก้วอย่าหลอน
อืม
ไอ้หอยกลับไปนอน สวนอัมพรแล้วมีใครเห็นมั่ง มีผู้ใดมาสั่งนิมนต์พระสวดใคร
อ่าตามตาม
ช่วงที่ว่าเธอหายไปที่ได้เล่านะเสียทำหน้าที่ไหนมาจึงดูอ่อนไหว เสียเอ๋ยนั่งทางใน ไม่ห่วงใยทาสที่ทนรอคอยทิ้งชะนีนมหอยทุกใจไม่อาทรทิ้งแม้เพียงน้องก้อยร้องไห้ไม่หลับนอน เห็น ภาพเสียหอยเรากับเมียน้อยเขาอุ้ยพี่หอยรูปหล่อ
อื ม
ลงทีวีและยูทูบทุกจอ
เฮ้ย
กับนวลละออที่สวนอัมพร ย่าง2 เดือนเน่าแล้ว ใครมาแมวเดือดร้อน เมียน้อยหลุดวงจร ห่วงบางอ่อนเพราะอีทอมใจดำเจอชาววังกระหน่ำยึดเพชรที่ได้มาดวงชะตาระสำระวังนะก้อยจ้า
อืม